สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับคุณผู้หญิงสวัสดีครับคุณผู้ชายสวัสดีครับไม่ทราบว่าคนสงสัยตายไปทางไหนครับ
เอ็งจะไปทำไมสายใต้
ทางบ้านเขียนจดหมายให้ผมลบบ้านครับผมสองคนกับลูกจดลบบ้าน
หลบบ้าน
หลบ
คือบ้านมาเสร็จปั๊บเฮ้ยหลบบ้านมา
มามา
บ้านมา
หลบ
ไม่ใช่พันนานครับผมภาษาตายครับภาษาตายนี่ลบไปว่ากลับครับ อย่าว่าผมกลับเอาหลังคาไปไว้ข้างบนไม่ใช่พันนานนะครับพวกเกลียง
หัวเกลียงคือใคร
เป็นภาษาตายครับเป็นแปลแปลว่าลุมล้อครับลุมล้อ
อ๋อน้องน้องคนคนตาย
คนตายครับผม
บ้านอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
เมืองคอนครับผม
ก่อนซี่ตำราด
ครับผม
อยู่แถวไหน
อ่าบ้านผมอยู่เอ่อหลังสวนครับ
ลังส่วนจุมพร
ครับผม
เข้าไปอยู่ซ้ายมือ
ครับ
มีไฟเขียวไฟแดงมีรถจอดเยอะ
ๆครับผม
นั่นซ่องกะลี
เออ เอาต้องกะลี
ครับเพราะว่าเมียผมเป็นกะลีเฮ้ย เมียผมเป็นแม่ค้าครับขายข้าวแกงกะลีครับ
อ๋อ อยู่ในซอง
ครับอยู่ในซอง
ตกดึกก็มานั่งหนาซอง
ครับ
หาเท่าไร
ยี่สิบ คุณจะเล่นพนานครับผมไม่ใช่ตลกครับ ผมจะกลับบ้านจริงๆครับ
อ๋อนี่คนนคร
ครับ
หลังส่วนนั่นใครอ่ะ
อันนี้ลูกชายครับ
เออแล้วเขาเขาใส่แว่นทำไม
ตาบอดครับผม
ตาบอดจริงป่ะ คนเราสมัยนี้มันหลอกลวงกันง่าย เห็นตังค์ไหม
เห็นพ่อ
เก็บไว้อ้าวเฮ้ยตาบอดรู้ได้ไง เฮ้ยตาบอดหยิบปุ๊บเลยเฮ้ยมึงมั่วแล้วเนี่ย
คนตาบอดแต่จมูกจมูกดีครับเขาใส่อาศัยดมกลิ่นครับ
โกหกปะวะ
อาศัยดมกลิ่นจริงๆครับผม
เฮ้ยตังค์ร่วงเก็บเก็บหน่อยดิเก็บเก็บเก็บตังค์ร่วงเออเคลียร์ด้วยเคลียร์เห็นเคลียร์เห็นด้วย
คือวันนี้ครับเขาไม่แน่ใจว่ามันคือวัตถุอะไรครับถ้าเป็นตังค์เขาหยิบแล้วนี่เขามองไม่เห็น
กี่นิ้ว
หนึ่งนิ้ว
รู้ได้ไงอ่ะนี่กี่นิ้ว
สองนิ้ว
นี่กี่นิ้ว
สี่นิ้ว
เปิดตาดิเปิดตาดิ
ตาบอดครับ
อ๋อบอดตาใส
ครับบอดตาใสครับ
บอดมากี่ปีแล้ว
สามปีครับ
สามปีครับแล้วหายมากี่ปีแล้ว
หายมาสองปีครับ
หายแล้วเนี่ย
คือกึ่งหายกึ่งเป็นครับ
ไอ้นั่นก็แก้ตัวให้ลูกตลอดเลย
สงสารผมสองคน
เอาใส่ใส่ไว้ใส่ไว้
เจ็ดเดือนแล้วไม่ได้กินข้าวเลย
เฮ้ยเจ็ดเดือนไม่ได้กินข้าวมึงอยู่ได้ไง
กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
น้องมาดี เฮ้ยมีตังค์เปล่า
ไม่มี
อยากได้เท่าไหร่วะ
ห้าพัน
เฮ้ยเยอะไปเปล่า
เฮ้ยนี่นี่นี่
ใจเย็นพี่
ไอ้จีน่าใจดี
ขอบคุณครับขอให้มีความสุขขอให้ช่วยตลอดปีตลอดชาติครับ ขอให้
นี่ค่ะพี่ เอาไปซื้อตั๋วนะพี่นะตั๋วรถทัวร์ใช่ไหมแล้วก็หาของกินอร่อยๆด้วยนะพี่นะลูกก็จะได้
ให้กูยี่สิบ
จีน่าก็เหมือนกันแหละครับนับตั้งเยอะแยะทำไมไม่ให้เขายี่สิบล่ะครับเออจะจะไปปากดี
อะไร
หมด
เงินเขา
อ๋อที่ผมพูดก่อนสิจีน่าครับเขาก็ต้องใช้เงินใช้ทองยี่สิบมันน้อยไป
เงินจีน่าเขาเขาจะให้เท่าไหร่ก็เรื่องของเขา
เฮ้ยเมียกูรวยเว้ย
ไอ้ยี่สิบมันก็
แล้วมันเงินมึงหรือเปล่าแล้ว
ก็มันไม่ใช่เงินนุ้ย
เอ้ยถ้าเป็นเงินมึงก็ว่าไปอย่างนึกมึงเงินจริง
เอา
นุ้ยก็เกินไป
เอางี้ดีกว่าครับผมว่ามันจะเรื่องใหญ่โตแล้วถ้าเกิดฆ่ากันตายนี่ผมที่เกียจเป็นพยาน
แล้วไง
ไอ้นี่ทะเลาะกันจะตายอะไรของมึงเนี่ยฮะ
รักเมีย
มึงรักเกินไอ้นี่บีบจะเป็นจริงเป็นจังหน้าแดงหมดเลย
ไอ้เราก็เล่นกันแค่เป็นแค่ตายมาบีบกันจน
ลูกหนีไปแล้วเฮ้ยไปดูลูกดิ
ไอ้นั่นก็ซ้อมเดินจังเลย
ไปเนี่ย
ไปลูกไป
น้องน้องน้องเอาตังค์ไปกินข้าว เอ้าทำไมเขาเห็นนะเอ้าเฮ้ยเฮ้ย โอ้นี่จ้ะนี่จ้ะตังค์อยู่นี่จ้ะตังค์อยู่นี่จ้ะ
โอ้ พ่อมันจะรู้ไหมว่าลูกมันเป็นอย่างเงี้ย
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี